แม่ไล่ให้แม่ไล่ให้ มาเร็ว ขี่มาเร็วๆล่ะ แบกเอาเลยแบกเอาเลยลูกแบกเอาเลย แบกเอาสิแบกเอาสิ ดึงถือเอาถือเอาออกมาแล้วก็ถือเอารถน่ะ ไม่ต้องขี่หรอกถือเอาเลยแบกเอาเลยมา ออกจากรถก่อนแบกเอา หนูแบกเอาสิหนูแบกเอาสิทำยังไงแบกเอาน่ะ ออกจากรถไม่ต้องขี่ถือเอาน่ะ ขี่ก็มาข้างนั้นน่ะ ลุกขึ้นเร็วๆเก่งคนเก่งน่ะ เร็วๆ เร็วๆ ลุกขึ้น ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ คำ ลุกขึ้น ข้างงั้นรอไปน้ำเอื้อยเด้อ ได้ยินบ่ ขึ้นรอไปนะเอื้อยเด้อ นี่